ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันใน EP สองนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดนะครับ ในกรณีที่เรานะครับ ลงคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าติดโลโก้เนี่ยเราจะทำยังไงดีนะครับ อันนี้ก็บอกตรงๆเลยว่านะครับ ขอให้ทำใจนะทำใจก็คือคลิปที่เราลงเนี่ยนะครับ ยอดดูมันอาจจะสูงนะครับ บางทีอาจจะหลักพัน ถึงหลักหมื่น หรือหลักล้านเลยนะครับ ของผมลงไปเนี่ย ยอดวิวนะครับสูงสุดนะครับ ที่ทำมาก็คือ สามจุดสาม ล้านวิวนะครับ อันนี้ก็คือต้องตัดใจนะครับ ลบนะครับ เพราะว่ามันมันผิดกฎของพี่มาร์คเขานะครับนะครับ เพราะฉะนั้นก็หนึ่งนะครับต้องทำใจนะครับ ก็คือต้องลบคลิปนั้นออกนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่เป็นลายน้ำนะครับ ลายน้ำเนี่ย แล้วก็พวกโลโก้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดมากับแอปนะครับ หรือว่าลงมากับจาก TikTok นะครับ เขาก็จะบันทึกในตัวเครื่องให้ เสร็จแล้วแล้วก็เอามาลงนะครับในคลิปเดียวนะครับสำหรับใครที่เป็นครีเอเตอร์แล้วนะครับโปรดมือ <laughs> เปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะครับ ก็ถ้าลงไปแล้วก็ขอให้ลบนะครับ บอกไว้เลยว่าขอให้ลบนะ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขก็คือการสร้างรายได้นะครับ ต้องมีนะครับผู้ติดตามอย่างน้อย หนึ่งพัน คนนะครับ หรือว่าลงคลิปนั้นน่ะต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์นะครับกับคนดูนะครับที่เข้ามาที่ชมนะครับในคลิปของเรานะครับ แล้วก็มีการทำปฏิสัมพันธ์ มีการพิมพ์พูดคุยโต้ตอบนะครับ อันนี้ก็พี่มาก็ก็จะส่งคลิปเราให้แชร์ต่อคนคนอื่นนะครับ แล้วก็โพสต์ของเราเนี่ยก็จะมีการดูที่ที่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นะครับ บางบางท่านนะครับบางพี่บางท่านเนาะที่ผมรู้จักนะครับ ก็คนดูไม่คนผู้ติดตามเนี่ยไม่ถึงพันนะครับ แค่สี่ร้อยกว่าคนเองนะ สี่ร้อยถึงห้าร้อยเนี่ย สามารถเปิดสร้างรายได้จากดาวได้แล้วเนาะเพราะว่าข้อที่หนึ่งก็คือการสร้างรายได้จากดาวก็คือ มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนที่เรารู้กันใช่ไหมครับ หลังจากที่มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเนี่ย ก็จะสามารถเปิดการสร้างรายได้จากดาวครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นคลิปโฆษณานะครับในคลิปสั้นของเรา นะครับก็จะเป็นรายได้ตัวที่สองเข้ามานะครับก็จะเป็นโฆษณาจากคลิป Reels หรือคลิปสั้นนะครับ สังเกตนะครับ เวลาที่เพื่อนๆของเราเนี่ยลง คลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ย มันก็จะมี โฆษณาเด้งขึ้นตรงใต้นี่นะ นี่ตรงใต้ใต้ข้างล่างเนี่ยเด้งขึ้นมานะครับอันนั้นก็คือเป็นสปอนเซอร์นะครับที่ คนที่เขาผ่านเกณฑ์นะครับจากการสร้างรายได้เนี่ยก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับยอดคนดูนะครับ ถ้ายอดคนดู หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยมันก็จะขึ้นหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นหนึ่งดอลลาร์นะครับหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นี่แหละนะครับมันก็จะสะสมเรื่อยๆ นะครับ สะสมแล้วก็พี่ม้าเขาก็จะตัดนะครับตัดรายได้ของเราเนี่ยก็คือ ทบทบยอดนะไม่ไม่ใช่ตัดออกนะทบยอดรายได้ของ ของเรานะครับแล้วก็เพื่อจะ ส่งนะครับแล้วก็ ที่ที่เขียนไว้นะที่ที่พี่มาร์ค ส่งข้อความมาให้ก็จะเป็นวันทุกวันที่ยี่สิบห้าของทุกๆเดือนนะครับ ก็จะมีการโอนเข้าบัญชีที่ที่เราสมัครกันเองนะเพราะฉะนั้น ก็ก็อยากจะให้แจ้งให้ทราบนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับหนึ่งทำใจนะครับแล้วก็ ลบคลิปนั้นออกซะนะครับ จะได้เปิดการสร้างรายได้นะครับสำหรับใครที่ มีผู้ติดตามครบแล้วนะครับ แล้วก็ อาจจะ ยอดการชมเนี่ยอาจจะสูงอยู่นะครับ ต้องทำใจลบคลิปออกนะครับ ก็ เมื่อวานเนี่ยผมไล่ วันสองวันนี่แหละไม่ใช่เมื่อวานนะครับผมลอง เอาคลิปออกนะครับเอาคลิปที่เป็นจาก TikTok นะ ที่ผมทำลำโพงเปลี่ยนลำโพงใหม่นะครับของรถ Civic นะ ก็จะมีสอง อี พี นะครับอันนั้นก็คนติดตามเยอะเหมือนกันนะ ก็หลัก ห้าพัน ถึง หกพัน คนเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เสียดายนะครับแต่มันติดโลโก้เราไม่รู้เนาะ เราก็เพิ่งศึกษานะครับเพิ่งเรียนรู้นะครับ ก็ติดโลโก้มานะครับก็เลยต้องลบออกนะครับ พอลบออกเนี่ยในหลายคลิปเนี่ยประมาณ ห้าหก คลิปนะครับ ก็ วันวันถัดไปเนี่ยวันรุ่งขึ้นนะครับ พี่ม้าก็ส่งข้อความมาว่า สามารถสร้างรายได้จาก โฆษณา นะครับก็เป็นการไลฟ์สดต่างๆเนาะ ก็สามารถ เพิ่มรายได้ได้แล้ววันนี้ก็ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ก็ มาพูดคุยกับพี่ๆให้ฟังว่าถ้าลงคลิปไปแล้วนะครับเราจะทำยังไงก็คือต้องลบออก นะครับถ้าใครลบไม่เป็นนะครับก็พิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ นะครับ ผมจะได้ทำคลิปวิดีโอสอนหรือว่า ศึกษาในพี่ๆเขาที่เขาทำไว้นะครับ ก็เข้าไปที่ตรงโฆษณาตรงคลิปของเรานะครับ กด ปุ่มไข่ปลาสามจุดด้านล่างสุดนะครับแล้วก็มันจะขึ้นมาโชว์ตรงด้านซ้ายมือนะครับว่า มีปุ่มคำว่าลบนะครับเราก็ลบออก นะครับ ก็ถ้าลบออกแล้วก็จะสามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากพี่ๆทุกท่านที่ที่ลงคลิปไปแล้วนะครับที่ติดโลโก้หรือว่าลายน้ำก็ขอให้ลบออกนะครับ จะเป็นผลดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่ เปิดเป็นโหมดมืออาชีพ นะครับ แล้วก็สร้างรายได้ นะครับในคลิป Reels เป็นครีเอเตอร์นะครับ ก็ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ ประสบผล สำเร็จแล้วก็มีรายได้เข้ามาเยอะๆนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะลาไปก่อนนะครับ ก็ คงต้องลากันไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ